สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับ และรักกันต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับก็ นำนกเข้ามานะครับอีกหนึ่งตัวครับพี่น้องครับซึ่ง เมื่อวานนี้ก็ได้ไปเยี่ยมนะครับทีมงานเนาะ หลังจากไปเยี่ยมทีมงานว่าจะไปเอานก ตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นนกที่ตัวเล็กมากๆครับพี่น้องครับ อันนั้นยิ้วหลอดนะครับ ของแท้และแน่นอนนะครับก็ ว่าจะไปตามเอานะครับ สุดท้ายแล้วก็เขาเมาไปก่อนนะครับพี่น้องครับหลังจากที่ไปถ่ายคลิปเนาะ ก็เป็นเซียนมือใหม่นะก็ว่ากันไปนะครับแบ่งกันไป นะครับและ พ่อเอนะครับก็ได้ ให้รางวัลนะครับ <laughs> ปลอบใจนะครับที่รู้จักกันมานะครับแล้วก็ท่านก็ บอกว่าจะ มอบให้สักหนึ่งตัวว่าอย่างนั้นนะครับก็เลย น้ำจิตน้ำใจเนาะมีให้กันนะครับผมก็เลยให้ ค่านะครับหัวอาหารท่านไปนะครับในราคาสองแดงนะครับค่าหัวอาหารนก ที่ท่านให้มาก็ต่อได้ประมาณ วันที่สองนะครับกรกฎาคมนะครับที่ผ่านมานี่เองนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้เป็นเวลาเป็นเดือนหนึ่งแล้วนะครับผมนะ ผมก็เลย เลือกเอานะครับจริงๆแกจะให้ เลือกทั้งสี่ตัวแหละผมก็ เกรงใจเนาะเพราะว่านกใหม่ที่คัดไว้นี่ก็ต้องมีในใจอยู่แล้วนะครับผมก็เลย คุยกับพ่อเอก่อนว่าพ่อเอ มีตัวไหนที่จะ เก็บไว้ก่อนไหมพ่ออ่ามีตัวรักไหมแกก็ บอกว่ามีสองตัวตัวที่บอกว่า เป็นริวตันนะครับแต่ว่าเป็นสองกุก นะครับแล้วอีกตัวหนึ่งที่แกเพิ่งได้มาใหม่นะครับ แกก็เลยให้ผมเลือกแค่ สองตัวนะครับตรงนี้นะผมก็เลยเลือก นะครับเอาตัวนี้มาครับพี่น้องครับ นี่แหละนะครับที่ ผมเลือกมานะครับ หลายท่านอาจจะชอบอีกหนึ่งตัวนะครับเนาะก็ไม่ว่ากันนะครับ นะตรงนี้เนาะเพราะว่าสูตรสูตรใครสูตรเรานะครับตรงนี้นะในการเลือกนกนะครับผมก็ เลือกเอาอีก หนึ่งตัวอยู่ตัวอยู่ในกรงเหล็กนะครับเนาะ กรงเดียวนะไม่ใช่กรง กรงสี่เหลี่ยมนะครับเป็นกรงเดียว นี่นะครับ นกตัวนี้ ให้ดูตัวก่อนนะครับ นี่แหละ นะครับที่ เลือกมานะครับตัวนี้ ผมชอบก็คือมันจะมีก็คือปีก เสื้อนะครับเสื้อมันชิดนะครับ ก็เลย แล้วก็สีนะครับสีนะครับสีผมจะชอบนกสีนี้ นะครับแล้วก็ดูแข้งครับพี่น้องครับ แข้งใหญ่มากๆเลยนะครับ นี่ปากก็ กอดอยู่ครับนะปากกอดนะ แต่นกดูจมูกแล้วนี่นะคือนกน่าจะเป็น เสียงเล็กไปหากลางนะครับนกนะครับ นกเสียงเล็กไปหากลาง ไม่เกินนี้หรอกนะครับตามที่ วิเคราะห์ตามจมูกเนาะ ตามที่ได้ดูเบื้องต้นแล้วแล้วก็ทำคลิปไปเกี่ยวกับการดูจมูกนะครับ สำหรับนกตัวนี้ นะ และลายเม็ดคอนะครับน่าจะมีคารมเพราะว่ามันติดกันเป็นปืดนะครับมีอยู่นะ สามสี่เม็ดอะไรเงี้ยแล้วดวงตาก็ สีผมชอบสีแบบนี้ครับ ตัวนั้นจะออกสีออก ไม่เข้มมากนะครับจะออกสีเป็นออกเหลืองๆนะครับตัวนั้น ซึ่งผมไม่ค่อยอชอบเท่าไหร่สูตรผมดวงตาสีเหลืองผมจะชอบ อแดงส้ม นะครับแดงส้มนี่ที่หนึ่งเลยที่สำหรับผมนะสูตรผมแดงส้มนะครับ ส่วนแดงก็ดีครับแดงก็ใจสุดยอดเหมือนกันนะครับใจร้อยเลยแหละนะครับขอบตาแดงเนาะ อันนี้จะออก แดงออกส้มๆนะครับแต่ก็ไม่ส้มมากครับตัวนี้ ก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ดีอยู่ครับดวงตา ปากก็กอดดีครับพี่น้องครับ ผมก็ไม่อยากจับมากนะครับเพราะว่านกเดี๋ยวมันจะนั่นครับสีครับดูครับ ที่สำคัญคือตูดนะครับ ตูดนี่เหลืองเลยครับพี่น้องครับ ตูดเหลืองแล้วออกเส้นเทาด้วยนะครับนี่แหละที่ผมชอบตรงนี้แหละนะครับทีเด็ดเลยที่บอกว่า มันมีจุดอยู่นะครับ ตรงนี้เนาะ ต่อไปก็มาดูที่ สีนะครับสีบัวนะครับ สีบัวของนกนะครับนี่แหละ ชอบเลยครับนกประเภทนี้นะครับเลี้ยงขึ้นเร็วดีนะครับสีออก เหลืองๆนะครับ หรือว่าสีออก ติดครามนะครับเทาๆอ่ะใช้ได้เลยนะมันจะมีคล้ายๆตัวเจ้า เจ้าเจ้าน้ำพองนะครับนี่แหละตัวนี้เลยนะครับคล้ายๆกันเลยครับนกนี่แหละ ชอบตรงนี้เลยนะครับที่ผม เลือกมานะครับตูดผมจะชอบตูดสีขาวๆนะครับจะเป็นตูดสีเหลืองๆหรือออก แดงๆส้มๆได้หมดเลยนะครับเหลือง นะครับหรือออกครามออกเทาๆครับก็ดีครับ ใช้ได้ครับนกประเภทนี้ นี่แหละอีกตัวอีกอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมเลือก นะครับดูสี นะครับดูลายเม็ดคอก็จะมีแบบ ซ้อนๆกันใช่ไหมครับที่เป็นคล้ายๆเม็ดเดียวกันนะครับหลายๆนี่แถวบนเนี่ยนะ อันนี้ ต้องรอดูตอนยืนครับพี่น้องครับยืนตอนตั้งๆนะจะได้รู้เลยตัวนั้นอาจจะเป็นนกที่ สวยเหมือนกันนะตัวที่ผมดูอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในกรงเหล็กสี่เหลี่ยมแต่ว่าผมจะชอบ ตัวนี้มากกว่าตัวนั้นมันจะ เป็นนกอาจจะมีคารมนะครับแต่ว่าผมว่าจะเป็นนกที่แบบว่า เนิบๆครับพี่น้องนกตัวนั้นนะนะครับไม่เร็วไม่เร็วนกตัวนั้นเนาะ แต่ตัวนี้ นะครับ จะเร็วแน่นอนนะครับนกเพราะว่านก เสียงเล็กไปหากลางนะครับหรือกลางลงนี่แหละประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวต้องฟังอีกทีนึง นะครับตรงนี้ นะครับเอาเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเอาเข้า กรงนะครับดูก่อนนะครับ เอามาดูนะครับในกรงแล้วกันนะครับ ไม่ได้จับนะครับนกตัวนี้ นะครับเปิดถุงแล้วก็นะครับดันเข้ากรงไปเลยนะครับ อ่านี่แหละนะครับที่ ผมเลือกนะครับเมื่อวานนี้นะครับเนาะ หลังจากที่ผิดหวังนะครับจากเจ้า นิ้วหลอดแล้วนะครับนะก็เลย เอาแกให้นะครับแกให้ฟรีๆแหละพี่น้องครับเนาะ แก ก็เลยอ่ะ ว่ากันไปนะครับตรงนี้เนาะครับดูปากตัวนี้ก่อนนะครับเห็นไหมครับจะมี จะงอยปากลงมานิดนึงกดลงมานะครับแต่ตัวนั้นนะสวยปากตัวนั้นนะสวยกว่าตัวนี้อีกนะครับกอดดี นะครับแต่ตัวนี้ก็โอเคครับตรงนี้ถ้าเทียบจุดเนาะ ถ้าเทียบจุดต่อจุดนะครับ อ่า นะครับตูดนี่จะเหลืองอลามเลยนะครับพี่น้องครับมีเส้นหนึ่งสองสามเส้นนะครับออกเหลืองเทาเลยครับเนาะ อ่าผมก็เลย ชอบครับอ่า นี่นะครับ สีไหมครับสีออกเหลือง นะครับแล้วก็ตัวออกโทนแดงนะพี่น้องเห็นไหมครับ อ่านี่ลายเม็ดคอก็จะเป็นแบบติดๆกันนะครับนะ เดี๋ยวรอให้ถ่ายขนครับนก เดี๋ยวเป็นขนป่าอยู่ครับนะ ทีนี้ดูแข้งนะครับแข้งนี่ อาเกต นะครับหรือแข้งนะที่ว่าเม็ดข้าวคั่วนี่ผมเข้าใจจากพ่ออูดแล้วนะครับพี่น้องครับนี่แหละ คือมันจะมีแข้งที่เรียบ และแข้งที่เป็นสักๆอะพี่น้องครับ นะ ผ่านหลายตัวนะครับนกแข้งสากนะแข้งที่เป็นแบบจับแล้วเหมือนอ่ามันมันไม่เรียบไม่นิ่มนะครับ มีหลายตัวนะที่เก่งมากนะครับนกแข้งสากๆเนี่ยนะ นะผมก็ได้ ทดลองอยู่มีหลายตัวอย่างเช่นเจ้า เจ้าออยนะครับเจ้าออยที่ตัวเสียงเล็กนะครับที่ขันเร็วๆอะครับก็แข้งอย่างนี้เลยนะครับ แข้งสากๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว รอบต่อไปก็คงจะได้วิเคราะห์ตรงนี้นะครับเรื่องของแข้งสากตรงนี้นะแข้งที่มันเป็นแบบ เหมือนกระดาษทรายเอาง่ายๆนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเรียกว่ายังไงนะครับนะมันจะมีแข้งนกก็คือสีก็พูดไปแล้วใช่ไหมครับอาจจะมีสีแดงนะครับสี เม็ดมะขามหรือเปลือกมังคุดนะครับหรือสีออกสีชมพูนะครับตรงเนี้ยนะครับสีแข้งแต่ทีนี้เกี่ยวกับลักษณะของแข้งเนาะ แข้งก็จะมีแข้งแบบเรียบๆนะครับแข้งเรียบแล้วก็แข้งที่เป็น เกล็ด เหมือนเม็ดเล็กๆๆนะครับแต่ไม่ใช่เกล็ดแข้งนะเกล็ดแข้งต่างหากนะครับเกล็ดแข้งก็คือจะเป็น เกล็ดกระเทียมนะครับอันนั้นต่างหากแต่แข้งที่ผมพูดนี่คือมันจะเหมือนแบบว่า เอาเม็ดทรายไปไปโอบไว้อะครับพี่น้องครับมันจะเป็นแบบสากๆหยาบๆอย่างนั้นนะครับผม จะเรียกยังไงไม่ทราบเหมือนกันนะครับอันนี้ผมก็ได้หลายตัวนะ ที่เป็นแข้งแบบนี้ผมเห็นแข้งด้วยแล้วก็ ทุกอย่างครับนะที่ผมเลือกนะก็เข้าสูตรผมนั่นแหละนะครับ เสื้อก็ชิดดีแต่ตัวนั้นเสื้อมันจะไม่ค่อยชิดเท่าไหร่ นะครับแต่ก็เป็นนกหนึ่งกุกตัวนั้นก็จะส่วนมากก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ นะ อ่า นี่แหละนะครับการเลือกของผมนะแต่ตัวนี้จะจะยืนแบบสูงๆหน่อยนะครับแต่ผมชอบนกเปรียวๆนิดนึงนะ ในการที่เวลาเข้าไปเนี่ยแต่ว่าไม่ไม่เปรียวถึงกับแตก นะครับคำว่าเปรียวก็คือแบบ มีเดินบ้างนะครับมีเดินบ้างแม้แบบยืนนิ่ง นั่นเลยนะครับอันนั้นไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยนะครับมีเปรียวนิดๆนี่แหละชอบนะครับ เห็นไหมครับแข้งมันจะเป็นแบบ หยาบๆเลยแหละพี่น้องครับแข้งหยาบๆนะเกล็ดกระเทียมก็มีนะครับเกล็ดกระเทียมก็มีแต่ว่าแข้งมันจะหยาบ นะตรงนี้นะผมก็ เลยเลือกเอานะครับจมูกนี่เปิดนะ <laughs> นี่แหละจมูกเปิดนี่อาจจะเล็กไปกลางหรือกลางลงมาเล็กนี่แหละครับสองเสียงนี่แหละนก นะครับแต่ตัวนั้นนะเสียงกลางแน่นอนเพราะว่าจมูกมันไม่เปิดมาก ตัวนี้เห็นไหมครับรูนี้เราเปิดแบบกว้างเลย นะครับเหมือนเจ้าหัวยางนะครับคล้ายๆกัน นะครับนี่แหละไม่เกินนี้ครับนก นะพอมาดูจมูกวิเคราะห์จมูกแล้วก็เออนะครับช่วยในการ กำหนดเสียงของนกนะครับได้ได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้น ได้ ได้จุดได้อะไรดูเพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้ นะครับถ้าเป็นรูเล็กๆแล้วก็มีปีกจมูกใหญ่ๆนั้นแน่นอนครับ เสียงใหญ่นะครับแต่อันนี้ไม่มีปีกครับไม่ไม่มีปีกมีมีนิดๆนะครับแต่ว่ารูจมูกเปิดนะครับฉะนั้นแล้วก็นกก็ไม่ได้ เสียงใหญ่มากนะครับอย่างมากก็ กลางลงนะครับสูงสุดกลางลงมาหาเล็กนะครับหรือเล็กไปหากลางนี่แหละประมาณนี้ นะครับอย่างน้อยมันก็ช่วยเราวิเคราะห์ได้นกอยู่ในโซนนี้ไงครับยังโอเคกว่าที่แบบ มันเสียงอะไรวะอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> ดูแต่ตัวเล็กๆเสียงเล็กไม่ใช่นะครับบางทีนะบางทีนกตัวเล็กเสียงใหญ่นะหรือบางทีดูตัวใหญ่ๆโอ้โหเสียงใหญ่แน่นอนนะครับไม่ใช่ครับนกเสียงตัวไอ้นกตัวใหญ่เสียงเล็กก็มีเยอะแยะนะครับนั่นแหละ นะก็ต้องขอบคุณเซียนรุ่นเก่านะครับที่ท่าน พูดถึงจมูกให้เราได้ศึกษาเนาะ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะเป็นเสียงอะไร นะผมให้ไม่เกิน เสียงกลางลงมานะครับกลางลงมาเล็กนี่แหละไม่เกินนี้แน่นอนนะครับสำหรับนกตัวนี้ นะครับหรือจะเป็นเล็กไปหากลางประมาณนี้ นะครับเนาะ เอาละพี่น้องครับก็ เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมจะชอบนกใหม่นะครับผมไม่ได้ชอบนกฝึกหรือนกต่อ นะในป่านั้นๆในถิ่นนั้นๆผมจะชอบนกใหม่แบบนี้ต่อได้อาทิตย์สองอาทิตย์หรือเดือนหนึ่ง นะครับมานะครับหรือไม่เกินสามเดือนนะครับจะเอามา ทดลองนะครับว่าเป็นยังไงจะขึ้นช้าขึ้นเร็วยังไงนะครับเพราะว่าผมก็สายวิเคราะห์อยู่แล้ว นะครับก็ เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับผมนะครับก็เช่นเคยครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระ นะครับมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับ สำหรับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ